สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาชมเกมสนุกอีกเกมหนึ่งครับ เกมนี้แฟนคลับของมหาเก้าขอประลองกับหมากฮอสขั้นเทพครับกระดานที่หนึ่ง มาชมกระดานที่หนึ่งแล้ววันนี้เล่นสองกระดานครับ มีเวลาให้แค่สองกระดาน ติดตามชม ว่าแฟนคลับของมหาเก้าท่านนี้ จะสามารถยันหมากฮอสขั้นเทพอยู่ไหมครับ กับกระดานที่หนึ่งต้องดูว่า ถึงตอนไหนจะมีการพลิกเกมหรือได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ มาเกมในช่วงนี้ยังสูสีกันอยู่ ถ้าจะมีชนะก็คือหมายถึงว่าใคร ที่จะมีภาษีดีกว่านะครับ โอ้อันนี้ต้อง มาฮอตออนไลน์มาฮอตขั้นเทพก็ได้เปรียบนิดนึงนะครับ นี่ครับ ในรูปเกมแต่ว่าหมากยังเท่ากันอยู่แต่รูปเกมได้เปรียบ แต่ก็ไม่แน่ครับ อยู่ที่ความ การวางแผนของ แฟนคลับของมหาเก้าจะเป็นอย่างไรนะครับ อืมก็สูสีกันแล้วครับแฟนคลับมหาเก้า ไปเข้าฮอตในขณะที่มาฮอตออนไลน์ก็เข้ากินฟรี นะครับ แต่แฟนคลับของมหาเก้าก็ กินฟรีคืน ครับกินฟรีคืนแล้วครับหมากมาเท่ากัน ออนไลน์ก็เข้าฮอตได้เหมือนกันนะครับ อืมแฟนคลับของมหาเก้า ขยับไปใกล้ที่จะเข้าฮอต สกัดไว้อีกนะครับไม่ให้ ออนไลน์ บุกเข้ามานะครับ ก็ต้องหลบฮอตครับ นี่ครับตอนนี้ก็ แฟนคลับของมหาเก้ามีโอกาส มีโอกาสขึ้นได้เปรียบนะครับ ขึ้นเข้าฮอต กิน นะครับขึ้นเข้าฮอตเลยนะครับ โอ้แบบนี้ ขั้นเทพ เสียเปรียบแล้วครับ อย่างนี้ก็โดนค่าฮอต โดนค่าฮอตได้ครับ โดนค่าฮอตแล้วยังมีโอกาสถูกกินฟรีอีกตัวหนึ่ง นั่นแปลว่า หมากได้เปรียบเมื่อได้กินฟรีนะครับได้กินฟรีแล้วครับหมากได้เปรียบ นี่ครับ ถือว่า แฟนคลับของมหาเก้า เหนือแล้วครับเหนือกว่าแล้ว นี่ครับสกัด ไล่ฮอตนี้เอ้าอย่างนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วก็เรียบร้อย แฟนคลับมหาเก้าขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลยครับ เล่นกันมาดีๆแต่ว่าสุดท้ายปลายเกมนั้น พลาดท่านะครับสำหรับ หมากฮอสออนไลน์ กระดานที่สองนี้จะเป็นอย่างไรครับ ดูยังสูสีกันอยู่ในช่วงต้น นี่ครับ โอ้ขึ้นสกัดเลย นะ และเพื่อสกัดการ ลุกล้ำมาของ หมากฮอสขั้นเทพ สกัดไว้อีกครับ อืม เป็นการสกัดไว้ดีมากครับ เอาขึ้นสกัดไว้อีก อืม รู้ว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ยังสูสีกันอยู่ การเทพก็ไหลเข้ามา ขยับมาอีกนะครับ ยัง สูสีกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้เปรียบก่อนนะครับ อ้าวอย่างนี้ก็ แฟนคลับหาเก้าก็ได้เปรียบเลยครับ เอาไป ตาสามสิบ กินมาก็กินสอง นะครับนี่คือได้เปรียบแล้วครับ เรียกว่าได้เปรียบมาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาถึงช่วงนี้ครับ อ้าวเข้าฮอตแล้วก็ถูกเข้าฮอตสิครับยิ่งแย่เลยสำหรับหมากฮอสขั้นเทพ นะครับ จบเกม แฟนคลับหาก็ชนะ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ